นี่ครับสวัสดียามเย็นๆนะครับวันนี้น้องนำโชค พาเที่ยวนะครับ น้องนำโชคนะครับ มา พาเพื่อนๆตะลุย กินลมชมวิวยามเย็น นะครับที่บริเวณท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับ ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา นะครับนี่คือ ทางลงท้ายเขื่อนนะครับบ้านท่างอยช่วงเย็นๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดอ่าง นะครับแต่ก็ ด้านในก็ยังจะมี นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวพักผ่อนกัน นะครับจำนวนมากเลยนี่ก็คือบรรยากาศ ที่ทางลงไปท้ายเขื่อน นะครับก็จะเห็นว่า จะมีรถวิ่งเข้าไป นะครับ ตลอด สายเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้น้ำก็ลดลงไปเยอะนะครับ สองข้างทางก็จะเป็น ชาวบ้านก็เริ่มนะครับเริ่มไถ ปลูกผักปลูก ข้าวโพดปลูกอะไรกันนะครับ ฝั่งนู้นก็น้ำจะลงไปสะพานหนึ่ง นะครับ วันนี้น้องนำโชคพา มาดูนะครับมาเที่ยวยามเย็นนะครับ เดี๋ยวจะลงไปที่สะพานหนึ่งกันนะครับช่วงนี้ก็ยัง ยังไม่ถึงนะครับ น้องนำโชควันนี้จะพาไปที่ไหนลูก หืม
ไปไหนคะ
น้องนำโชคจะพาไปดูปลา
อย่าดิ้นสิ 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 ยกโทษตอนนี้ โอ้น้ำลดลงเลย
ครับช่วงนี้ก็น้ำลดลงเยอะนะครับเมื่อก่อนก็จะเต็มขึ้นมาบนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นู่นนะครับ ก็เนื่องจากว่า ชลประทานได้ปล่อย นะครับน้ำลงไป นะครับเนื่องจากว่ามีการดูดน้ำไปทำประปาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปทำพื้นที่ทาง ภาค ภาคเกษตร นะครับไม่ว่าจะทำนาหรือทำอะไรเงี้ยก็จะปล่อย ลงไปข้างนะครับแต่สีคิ้วสูงเนิน นะครับนู่นในโคราช นะครับตรงนี้ก็จะใกล้จะถึง ท้ายเขื่อนละ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมา เที่ยวกันจำนวนมาก นะครับโอ้ใครลากเรือสกูตเตอร์มา ส่วนใหญ่ก็คือ ก็จะมาพักผ่อนนะครับก็มัน เนื่องจากว่าในนี้อากาศจะดีนะครับเนื่องเนื่องจากว่าอากาศจะดี นะครับอันนี้เขามาขายอะไรกันเนาะโอ้สงสารนี่เขามา นู่นนะครับนกกระยางก็จะบิน นะครับ เดี๋ยวเราไปหาตรงโอ้โหทางนู้นร้านค้าเยอะเลย นำโชคเดี๋ยวเราไปตรงที่ ห่างห่างคนเนาะ เราก็จะได้ไป นะครับนี่ก็คือสองฝั่งนะครับบรรยากาศที่ บริเวณท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับใกล้ถึงสะพานที่หนึ่งนะครับน้ำก็ลดลงไปเยอะเลยนู่นเดี๋ยวมีนกมา นะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเต็มเลย นู่นนะครับรถเต็มเลย นะครับน้องนำโชคก็ตื่นเต้น นะครับนู่น เดี๋ยวเราจะไปฝั่งขวาก่อนเอ้ยฝั่งซ้ายก่อน นะครับฝั่งนี้มีร้านค้าไงนกก็บินอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาทางนี้ทางนี้มีที่จอดรถจะได้มีที่ให้น้องนำโชคดูเดินนะครับนั่นครับ ก็จะไปส่วนใหญ่ก็จะ นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะมาพักผ่อนบรรยากาศนี่ก็คือ นะครับในช่วงเย็นๆนะครับที่บริเวณท้ายเขื่อนลำตะคอง นะครับหลังลงมาทางบ้านทาง